นี่มันเป็นยุคทองของการแซวชัดๆ เลยนะ ยุคที่ลิเวอร์พูลต้องเริ่มทำความคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตแบบไม่เป็นแชมป์เหมือนเมื่อ 30 ปีที่แล้วอีกครั้ง พูดเหมือนทีมตัวเองได้แชมป์ทุกปีเลยนะ ฤดูกาลก่อนก็รู้ๆกันอยู่ ใครมันทำอะไรไว้บ้าง อย่างน้อยเราก็มีความหวังใหม่ๆ ที่สดใสกว่าแสงไฟที่แอนฟิลด์ตอนกลางวันละวะ ดูพวกนายสิ เล่นดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องมีแต่ตลอด แต่ที่ว่ามันคือช่วงเปลี่ยนผ่านโว้ย เราแค่กำลังปรับตัว ไม่เหมือนบางทีมที่เปลี่ยนโค้ชไปเรื่อยๆ จนจำหน้าไม่ได้ เปลี่ยนโค้ชยังดีกว่าเปลี่ยนความหวังเป็นความว่างเปล่าทุกปี นายเห็นไหม เวลาเราเจอพวกนายตอนนี้ เราไม่ได้แค่เล่นฟุตบอลนะ เรากำลังสอนบทเรียนประวัติศาสตร์ฟุตบอลให้พวกนายเข้าใจว่า ความเหนือกว่ามันสะกดว่ายังไง ประวัติศาสตร์ของเรามันยิ่งใหญ่กว่าพวกนายมากนะ อย่ามาพูดถึงแค่ช่วงปี 2 ปีนี้ โอ้ย ประวัติศาสตร์ พูดถึงประวัติศาสตร์เมื่อไหร่ ฉันก็นึกถึงปี 1990 ทันทีเลยว่ะ 30 ปีแห่งความว่างเปล่า ที่พวกนายพยายามจะลืม พวกนายมีช่วงเวลาที่โคตรน่าอับอายเลยนะ ตอนที่เราคว้าแชมป์จนแซงพวกนายไปแล้ว พวกนายยังยืนมองตาปริบๆ เรากลับมาแล้ว เราได้แชมป์ที่พวกนายไม่เคยได้ แชมป์ลีกเมื่อไม่นานมานี้ไง ลืมแล้วเหรอ ได้แชมป์ครั้งเดียว แล้วใช้บุญเก่ากินไปอีก 10 ปีเหรอ เหมือนนักเรียนที่สอบได้ที่หนึ่งครั้งเดียว แล้วเอาไปพูดตอนแก่เลยวะ แถมแชมป์ลีกที่ว่านั่นก็มาในช่วงที่ไม่มีคนดูในสนามด้วยนะ มันขลังพอไหมล่ะนั่น มันก็คือแชมป์โว้ย พวกนายมันอิจฉาที่เราเคยอยู่บนจุดสูงสุด จุดสูงสุดที่อยู่ได้สั้นกว่าโฆษณาคั่นน่ะเหรอ อย่าลืมนะว่าแฟนบอลแมนยูอย่างเรานี่แหละ ที่ทำให้คำว่าเกือบกลายเป็นสัญลักษณ์ของพวกนายไปแล้ว กี่ครั้งแล้วที่พวกนายต้องร้องไห้เพราะพลาดไปนิดเดียว เรามีถ้วยยุโรปเยอะกว่าพวกนาย ถ้วยใหญ่ที่พวกนายฝันถึง เราคือราชาแห่งยุโรปอย่างแท้จริง ราชาแห่งยุโรปที่ลาสุดต้องไปเล่นยูโรป้าเหรอ ตลกว่ะ ถ้วยยุโรปมันก็ดีอยู่หรอก แต่พวกนายลืมอะไรไปหรือเปล่า แชมป์พรีเมียร์ลีกมันคือตัวชี้วัดความสม่ำเสมอในประเทศนะเว้ย การที่พวกนายต้องรอถึง 3 ทศวรรษเพื่อคว้ามันมาได้ มันแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวที่แท้จริง ความล้มเหลวเหรอ ทีมที่แพ้คาบ้าน 7-0 ให้ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา พูดถึงความล้มเหลวได้เหรอวะ นั่นมันบาดแผลที่ไม่มีวันหายเลยนะพวก 7-0 นั่นมันคือความบังเอิญที่เกิดขึ้นครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ และมันก็ไม่ได้ส่งผลต่ออันดับตารางคะแนนของเราเลยด้วยซ้ำ แต่ความล้มเหลวของพวกนาย มันคือการสร้างความหวังให้แฟนบอล แล้วก็ทำลายมันทิ้งไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหาก อย่างน้อยเราก็แพ้แบบมีสไตล์ ไม่ใช่แพ้แบบไร้สไตล์จนน่าสงสาร ดูการซื้อขายของพวกนายสิ พอเก่งจริงจัง ตัวสำคัญก็ไม่อยู่แล้ว ต้องมานั่งลุ้นกับนักเตะที่ราคาคุยเกินฝีเท้า พอจะซื้อใครก็ต้องรอแล้วรออีกจนคู่แข่งคว้าไปหมด อย่างน้อยเราก็ไม่ทุ่มเงินเป็นบ้าเป็นหลัง แล้วได้นักเตะที่เอาแต่เจ็บนะ เราใช้เงินอย่างมีเหตุผลและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่องในการพลาดแชมป์ที่เข้าใกล้ที่สุดน่ะเหรอจำตอนที่เจอร์ราร์ดลื่นได้ไหม นั่นมันไม่ใช่แค่การพลาดถ้วยนะ มันคือภาพจำของความผิดหวังตลอดกาลของลิเวอร์พูลเลยว่ะ นายจะบอกว่ามันคือโชคชะตาเหรอ ฉันว่ามันคือความอ่อนแอทางจิตใจที่ทำให้พลาดในจังหวะสำคัญต่างหาก อย่าเอาเรื่องส่วนตัวของตำนานมาพูด มันไม่แฟร์ ในโลกของฟุตบอลมันไม่มีคำว่าแฟร์ มีแต่ผลลัพธ์ และผลลัพธ์ของพวกนาย ส่วนใหญ่ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา คือความว่างเปล่า การที่แฟนแมนยูอย่างเราสามารถแซวเรื่องนี้ได้ตลอดไป นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง เอาเถอะ พวกนายพูดได้เพราะพวกนายชนะในศึกดาร์บี้ล่าสุด แต่จำไว้นะ ฟุตบอลมันมีขึ้นมีลง เราจะกลับมา กลับมาเหรอ กลับมาให้พวกเราแซวอีกครั้งนะสิ ความแตกต่างระหว่างแฟนแมนยูกับแฟนลิเวอร์พูลมันอยู่ที่นี่นะ พวกเราฉลองแชมป์ด้วยความภาคภูมิใจ แต่พวกนายฉลองแค่การได้เข้ารอบ มันไม่ใช่เรื่องดราม่า แต่มันคือความเป็นจริงที่เจ็บปวด ไม่จริง เรามีมาตรฐานที่สูงกว่า มาตรฐานที่สูงกว่าในการตั้งความหวัง แล้วก็ถูกทำลายลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกนายเหมือนตัวตลกที่พยายามจะวิ่งตามรถไฟที่ออกไปแล้ว แต่ไม่เคยทัน การที่ฉันแซวพวกนายอย่างรุนแรงวันนี้ ไม่ได้แปลว่าฉันเกลียดนะ แปลว่าฉันแค่มองเห็นความเป็นจริงที่พวกนายพยายามหนี แกมันร้ายกาจเกินไปแล้ว ก็เพราะมันสนุกไง การได้เห็นแฟนหงส์หน้าเสีย เวลาพูดถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต มันคือความบันเทิงระดับพรีเมียมของแฟนบอลแมนยูทุกคน และตราบใดที่พวกนายยังไม่กลับไปสู่จุดสูงได้อย่างแท้จริง บทแซวนี้จะไม่มีวันจบ ไปหาผ้าเย็นมาประคบหน้าก่อนไหมเพื่อน